Q and A วันอาทิตย์วันนี้มีคนถามเข้ามาว่า ตอนที่ลงพื้นที่เก็บข้อมูลครั้งแรก บอกเลยว่า ตื่นเต้นมากค่ะ Break time เอ็ดตุ้งแต่งค่ะ เพราะไม่ใช่แค่แจกแบบสอบถามแต่ต้องเจอคนจริง สถานการณ์จริง ปัญหาที่เจอ ผู้ให้ข้อมูลไม่สะดวกตอบ แบบสอบถามยาวเกินไป บางครั้งเจอข้อมูลไม่ครบ สิ่งที่ได้เรียนรู้ เตรียมคำอธิบายสั้นกระชับ ให้คนเข้าใจง่าย พกเวอร์ชันสั้นของแบบสอบถามไว้สำรอง มีแผน B เสมอ เช่น ถ้าเจอคนไม่ตอบ ก็หากลุ่มอื่นที่ใกล้เคียง สรุปคือ การเก็บข้อมูลภาคสนามมันไม่เคยตรงเป๊ะตามแผนหรอกค่ะ แต่สิ่งสำคัญคือ ความยืดหยุ่น plus การเตรียมตัว ยิ่งเตรียมเยอะยิ่งเจอปัญหาน้อย แล้วคุณละ มีประสบการณ์ภาคสนามแบบไหน มาแชร์กันได้ในคอมเมนต์นะคะ